มาแล้ว iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver เสียงที่คุณใช้อยู่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค
ปฏิทิน วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน
อ่า ตอนนี้
สปอตไลท์ช่องป้อนข้อความกำลัง
เปิดแป้นพิมพ์ขึ้นมา
คอควาย ต่อเต่า นอหนู เอก สเตอร์กอไก่ ไม้มลาย
ก็ถือว่าอ่านดีขึ้นยกเว้น
พอพาน ดอเด็ก สเตอร์โท มาเชออุ
<laughs> สระนิดหน่อยนะครับ แป้นพิมพ์และก็พวกตัวเลข
ปุ่ม ตัวเลข
อ่า ตัวเลขเนาะ
ตัวอักษรช่อง เครื่องหมายทับ
อ่า
ลากข้างยาปุ่ม ชิฟตัวเลข สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ผลการค้นหาแรกผลการค้น
ก็ถือว่ากลับมาอ่านปกติแล้ว อัปเดตมาอย่างนี้ก็คือแก้ไขเรื่องของเสียง Siri หนึ่ง และ Siri สอง ที่ใช้งานร่วมกับ VoiceOver แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวเวลาที่เวลาเราล็อกหน้าจอแล้วเรากดปุ่ม power เขาจะมีการบอกว่าตอนนี้กี่โมงแล้วกี่นาฬิกากี่นาทีตามด้วยแบตเตอรี่ เอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์ ชาร์จไปแล้วและกี่เวลาเท่าไหร่ถึงจะเต็มประมาณนั้น แต่ว่ามันจะบอกไปได้ถึงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะบอกว่ากำลังชาร์จไปที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงกำลังชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้บอกเวลาที่เหลือแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆ อ่า เราต้องยอมรับนะ ถ้าใครกดอัปเดต iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง โอกาสที่บางครั้ง เอ่อ เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆ การตั้งค่าบางอย่างไม่ เอ่อ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอ่ะ บางคนอัพมาแล้วไม่เป็นไรเลย สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver บางคนก็เจอปัญหาที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าใครติดปัญหาเจอตรงไหนมาแล้ว อยากเป็นผู้ลองของใหม่เสมอ คุณก็ต้องยอมรับให้ได้และโทรมาปรึกษากับบริการหมอคอมที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ อ่า จันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง เราจะพอช่วยแก้ปัญหาคุณได้บ้างนะครับอุ้ยไกลหน้าจอหลีลงแล้ว
ไฟหน้าจอรีลง
โอเค ลาไปก่อนแล้วเนาะ
อยู่ Facebook รายการ
<laughs> โอ้ รู้สึกมันมีอาการหน่วงๆ เดี๋ยวต้องไป อย่าลืมอัปเดตใหม่ทุกครั้ง อ่า คราวนี้ตัวอัปเดตใหญ่โตนะ ก็อย่าลืมปิดเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งด้วย เพราะว่า เอ่อ รอบนี้เกือบ สิบ กิกอะ เก้า กิกกว่าเลย โอเค ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ